อิตาลีมีโอกาส
สเปนครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเยอรมันครับ
ฝรั่งเศส
การเล่นเกมรับที่ดีบอลทัวร์นาเมนต์พี่เกมรับดีได้เปรียบอยู่แล้ว
ความที่แบบว่าเยอรมันมี mentality ที่ดีอย่างเงี้ย ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะส่งให้เยอรมันไปถึงรอบลึกๆจนถึงเป็นแชมป์ได้
They play at home and have very, I think, a very good team, very good young players.
สเปน ผมชอบ ระบบการเล่น คือเล่นบอลกับพื้น และที่สำคัญคือมีนักเตะที่แบบตัวเล็กๆเยอะ
I think this Euro will be Pogba for me.
ผู้เล่นคนไหนที่เด่นที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นเมซุต โอซิลครับ
ผมขอเลือกคนเดียวเลยคืออิเนสตาของสเปน
อิเนียต้า ของสเปน
ผมอยากเล่นเนี่ยผมอยากเล่นให้สเปนนี่แหละ เพราะผมชอบทีมนี้ แล้วก็ถ้าจะให้ผมเล่นข้างๆ คนที่อยากเล่นก็คืออยากเล่นข้างๆฮวนฟาน
อิตาลีแล้วกันครับ มีแผงหลังที่แข็งแกร่ง มีทีมเวิร์กมีเกมรับที่ดี
I would like to play for Switzerland because it's my second home and to play with my friends. I know it's impossible, so I play for Thailand and I'm happy here.
ผมดูมาแล้วน่าจะเป็นอิตาลีครับอายุเฉลี่ยของนักเตะของชุดนี้ยูโรของอิตาลีเนี่ยอายุเฉลี่ยอยู่ที่31ปีเพราะฉะนั้น31ปีอายุเดียวกับผมว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดที่ผมจะลงไปเล่นให้อิตาลี
ทีมชอบคือเบลเยียม เหมือนกับเป็นทีมที่ขึ้นมาใหม่ เป็นทีมที่สร้างอยู่ด้วยกันมานาน สร้างชื่อมีนักเตะที่ขึ้นมาพร้อมกัน
น่าจะเป็นอังกฤษครับอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เราดูฟุตบอลอังกฤษมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย
สวิตเซอร์แลนด์ครับ <laughs>